ครับผมสวัสดีครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วมาในตอนนี้จะพามารีวิวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ลูกค้านะครับ ซึ่ง เมื่อวานได้เช็คไปแล้วนะครับ แต่ควันนะครับ ควันไหลเลยครับควันขมุงโฉงเฉง เราก็ได้ คุยกับเจ้าของรถแล้วนะครับว่า ต้องทำเครื่องใหม่ผ่าเครื่องชุดบนนะครับ เพราะว่าลูกสูบแหวนก็คงจะไปหมดแล้ว นะครับ เราจะได้ทำการรื้อชุดบนออกมา ว่าสาเหตุมันมีอะไรบ้าง จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือต้องได้คว้านนะครับ เปลี่ยนลูกสูบ แหวนใหม่ วาล์วต้องทำใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เช็ค โซ่ราวลิ้นไปด้วย ว่าโซ่ราวลิ้นมันหย่อนไหม ถ้ามันหย่อนเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกการ จะซ่อมคือมันต้องรื้อก่อนนะครับ ต้องรื้อเช็คดูว่า อะไรมันเสียหายบ้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการรื้อครับ